สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft นะครับโอเค โอ้ย ร่างกายไม่อำนวยครับแป๊บนึง เดี๋ยวขอ วันนี้จะมาเล่นกันนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับแบบ ก็โอเคนะสนุก นะครับ โอเค อยากเลือก normal นะครับ normal แล้วก็อะไรต่อ นี่คิว นี่ครับกดปุ่มนี้นะครับกด โอเค เขาก็จะให้ดาบไม้ มานะครับ แมปก็จะ ใครอยากได้เดี๋ยวใส่ไปใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับ วิธีการเริ่มเล่นครับกด นะครับรอแป๊บหนึ่งเว็บหนึ่ง ซอมบี้คูณ3ม็อบเว็บหนึ่งนะครับอุ้ย แบบ มันแหลกอะ โอเคครับ แหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว เดี๋ยวขอเวลา โอเคครับ มันแหลกนะครับต้องขอโทษ ม็อบมันเยอะมาก ผมแนะนำครับอย่าไปสู้กับมันครับ นี่ครับมันมาแบบต่อเนื่อง เห็นไหมครับว่าจะมีตังค์ด้วย อันตรายเนี่ย โอ้ยแหลก ตาย แม่ง รอครับรอ แล้วเราก็ต้องมาเริ่มใหม่ครับแม่ง เล่นยากมาก เดี๋ยวทำเป็น EP ดีกว่า นะครับ ตังค์ไม่เหลือเลย โอเค มาใหม่ เอาสู้ซอมบี้สัก3ตัวให้ได้สักก่อนดิ โอ้ยแหลก โอ้ยตายแน่เลย อุ้ยแหลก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 แป๊บนึงครับ โอ้โหซอมบี้ ตาย ทำไมมันยากจังเลย เดี๋ยวเราจะลองสัก เดี๋ยวเราจะลองจนกว่าเราจะไม่ไหวนะครับ ซึ่งมันเล่นยากมาก สู้ซอมบี้นี่ยากมากเลยเนี่ย โอเค มาใหม่มาใหม่ไฟ นี่แน่แนะนำครับมีพืชปักเลยครับ นั่น แม่ง กากอะ ผมกากมากเลยเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขอตัดก่อน โอเคครับ มาดูกันต่อเลย ไปเจอไอคิวมานะครับไม่รู้มันมาจากไหนนะครับ ฮิว2ด้วย แหลมอะ แม่ง มา ชนะแน่ มา นายตายแน่ มียาฮิวแล้วมีกำลังใจไงไม่รู้ไหม เอาเหรอนี่เอาดิ จะเห็นว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เนื่องจากผมปิดเอฟเฟกต์เอาไว้ มา เอาให้มันหมดไปเลยไอ้นี่ เอาหมอไปแล้วครับ แต่ว่าเล่นยากมากครับ ชนะแล้วครับ เย้ ก่อนจะชนะ ลำบากจริงเลย โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ EP 10 นะครับ เดี๋ยว EP 10 เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลุ้นกันต่อว่าพรุ่งนี้จะเป็นตัวอะไรครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายก่อนนะครับ บ๊ายบาย